ทำไมกันนะ
ฟื้นขึ้นมาสิ
ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ โถเอ้ย
ได้โปรดละฟื้นขึ้นมาเถอะนะ
สามีข้า
ทำไม พวกมันถึงทำกับเจ้าแบบนี้ พวกมันต้องการอะไรกัน บอกข้ามา บอกมาใครทำแบบนี้กับพวกเจ้า โอ้พระเจ้า การกระทำที่น่าขยะแขยงแบบนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน
ท่านราชา
ฮะ พูดมา พูดมาเลย
พวกมัน กำลังตามหา องค์หญิงโชบนา
นี่คือเหยื่อของเรา
เจ้ามั่นใจได้ยังไง
ข้าไม่มั่นใจ แต่จากเสื้อผ้าของนางข้าว่านางคือเจ้าหญิงโชบนา
ก็ได้งั้นไปลักพาตัวนาง
ไปเถอะ
ไปกันเถอะองค์หญิง ได้เวลาอาหารค่ำแล้ว หม่อมฉันหิวมากเหมือนกัน
ไปเถอะชาปลา ข้าจะป้อนอาหารวายุแล้วตามเจ้าไป
ไม่ลียากาศ อย่างโง่สิ เจ้าลืมคำสั่งของสุลต่านแล้วเหรอ
ปล่อยมือข้านะ ข้าจะฆ่าเด็กนี่วันนี้ล่ะ
ไม่ลียากาศเฮ้ย
เฮ้ย
สุลต่านสั่งให้เราจับเป็นนะ ถ้าท่านรู้ว่าเจ้าขัดคำสั่งแล้วก็เจ้าจะต้อง เจอกับนรกทั้งเป็นแน่ๆเจ้าเข้าใจใช่ไหม
เฮ้ย
เร็วเข้าเร็ว เราเหลือเวลาไม่มากก่อนที่ไอ้ชั่วนั้นจะมาถึงนี่ เราจะต้องไปถึงบารุตไปเตือนรัตดา
วายุ นี่ กินอาหารซะนะ เจ้าหิวใช่ไหม ข้าเอาอาหารมาให้นะ วายุเจ้าก็กินอาหารของเจ้าซะสิ วายุ วายุหยุดก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
องค์หญิงโชบนายังไม่มาอีก นางหายไปไหนนะ ให้นางมาก่อน ถ้านางยังไม่มาข้าจะไม่ยอมทำอะไรทั้งนั้นเลย
วายุ วายุ เจ้าอยู่ไหนนะ
ข้าทนไม่ไหวแล้วเจ้าลาลุดดิน ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเราจะต้องจับเป็นนาง องค์หญิงอยู่ใกล้เราขนาดนี้แล้วนะ เราฆ่าง่ายๆตั้งแต่แรกก็จบ
วายุ วายุเจ้าอยู่ไหนนะวายุ
เข้าใจหน่อยลิยากาศ นางคือองค์หญิงโชบนาแห่งบารุต ยิ่งเราห่างจากพระราชวังไว้ก่อนเราจะปลอดภัยมากกว่า
เจ้าหายไปไหนนะวายุ
มานั่นช่วยเราไว้มากเลย เราจะล่อมันไปไกลมากขึ้น
ข้าว่าเจ้าพูดถูกนะ ไปเถอะ ไปให้ไกลขึ้น
นี่ มันเสียงของวายุนี่นา
โอกาสดีแล้วล่ะลิยากาศ
มาเร็ว
ไปจับนางกัน
มา
ใช่ไปเถอะ
วายุ วายุเจ้าอยู่ไหน เจ้าอยู่ไหน วายุ
เฮ้ย
นางหายไปไหนแล้วเนี่ย
นางหายไปไหนนะ?